เป็นวุ้นตาเสื่อมเห็นหยากไย่ลอยไปมายิงเลเซอร์ได้ไหม ก็อย่างที่บอกนะคะ ลูกตาของเราเป็นทรงกลม ส่วนข้างหลังที่ใสๆเนี่ยแต่ก่อนเป็นวุ้นเจลลี่ พอเริ่มอายุเยอะขึ้นสลายกลายเป็นน้ำ ก็เลยจะเห็นมีคล้ายๆฟองอากาศหยากไย่อะไรต่างๆลอยไปมาเวลามองแสงสว่าง ซึ่งลักษณะแบบนี้จริงๆเป็นธรรมชาติไม่อันตรายติดตามต่อได้นะคะ ในงานวิจัยบอกว่าประมาณหกเดือนคนไข้ก็จะเริ่มชินกับสิ่งเหล่านี้ แต่ก็มีบางคนเหมือนกันไม่ชิน รำคาญอยากให้ออกนะคะ ปัจจุบันก็มีงานวิจัยมากมายเลยเพื่อจะรักษาโรคนี้ตั้งแต่การฉีดยาบางอย่างเข้าไป ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่สำเร็จนะคะ ยังเกิดผลเสียมากกว่าผลดีกลายเป็นเห็นแย่ลงเป็นต้นนะคะ หรือเลเซอร์ที่ยิงเข้าไปสลายตัวก้อนๆแบบเนี้ยก็มีทำบ้างนะคะ แต่ว่าเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยพอยิงปุ๊บตัวก้อนใหญ่สลายกระจายเป็นก้อนเล็กๆ แบบนี้ก็จะยิ่งยาก